ปวดสะโพกจากการยืนนานมารักษาได้ที่ rachatagaya วันนี้ทาง rachatagaya มีโอกาสได้ดูแลคุณตวงสาวิกา ด้วยอาการปวดตรงกระเบนเหน็บและสะโพกจากการยืนเป็นเวลานาน เบื้องต้นเราได้ทำการตรวจโครงสร้างร่างกายอย่างละเอียดก็พบว่า คุณตวงไม่ได้ปวดแค่สะโพก แต่มีอาการปวดช่วงคอบ่าไหล่ด้วย เราจึงรักษาด้วยเครื่องมือต่างๆ ตามอาการ เช่น PMS Shockwave และ Ultrasound ตามจุดต่างๆ ที่มีอาการปวด และพอรักษาโดนจุดคุณตวงก็ถึงกับบอกว่า
ยิ่งมันไปโดนตรงที่เราแบบบาดเจ็บอยู่แล้วอะค่ะ ดี
แล้วเราก็ได้ออกแบบท่าออกกำลังกายเฉพาะบุคคล ให้คุณตวงกลับไปบริหารที่บ้านด้วยค่ะ เห็นได้ชัดเลยว่าการตรวจประเมินโครงสร้างร่างกายสำคัญมาก ไม่งั้นก็ไม่เจออาการคอบ่าไหล่ที่ซ่อนอยู่ ฉะนั้นเมื่อมีอาการปวดก็มาตรวจกับเรานะคะ rachatagaya ค่ะ